ของพลังงานเนี่ยนะคะหลายๆพรรคการเมืองค่ะช่วงนี้ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายรวมถึงข้อเสนอแนะด้วยนะคะล่าสุดในส่วนของพรรคไทยสร้างไทยก็ออกมาตอกรัฐรีดกำไรโรงกลั่นนะคะแก้ได้แค่ระยะสั้นโครงสร้างราคาน้ำมันก๊าซเนี่ยมันบิดเบี้ยวไม่เป็นธรรมแล้วก็ชี้ว่าราคาหน้าโรงกลั่นไม่สะท้อนกับต้นทุนการผลิตที่แท้จริงค่ะส่วนที่รวมค่าการตลาดเอื้อบริษัทน้ำมันรายใหญ่ก็เลยแนะค่ะให้รื้อราคาหน้าโรงกลั่นหาทางเก็บภาษีลาภลอย พรรคไทยสร้างไทยค่ะได้ออกแถลงการถึงแนวทางการช่วยเหลือประชาชนในวิกฤตราคาน้ำมันนะคะโดยระบุว่าเนื่องจากราคาน้ำมันที่แพงมาโดยตลอดและในปัจจุบันก็เกิดโครงสร้างราคาน้ำมันที่ไม่เป็นธรรมต่อคนไทยเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทน้ำมันขนาดใหญ่ได้กำไรเกินควรเป็นโชคร้ายของประชาชนที่ถูกเอาเปรียบทั้งจากบริษัทรายใหญ่และภาครัฐที่ไม่ใส่ใจทำให้ผู้บริโภคเนี่ยอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบต้องแบกรับต้นทุนและค่าใช้จ่ายที่ไม่มีอยู่จริงมาโดยตลอดแม้ว่ารัฐบาลจะได้มีมาตรการบรรเทาค่าครองชีพและลดภาระราคาน้ำมันแพงออกมาเมื่อเร็วๆนี้โดยใช้วิธีทางการบริหารขอความร่วมมือโรงกลั่นและโรงแยกก๊าซนำส่งกำไรส่วนรวมกว่า แปดพัน ล้านบาทต่อเดือนเป็นเวลา สาม เดือนนะคะนั่นก็คือกรกฎาคมถึงกันยายน โดยราว เจ็ดพัน ล้านบาทเนี่ยส่งเข้ากองทุนเสริมสภาพคล่องขณะที่อีก หนึ่งพัน ล้านบาทจะนำมาลดราคาเบนซิน หนึ่ง บาทต่อลิตรนั้นมาตรการดังกล่าวเป็นเพียงมาตรการระยะสั้นไม่ได้ทำให้ราคาน้ำมันลดลงอย่างยั่งยืนแต่อย่างใดจึงขอเรียกร้องให้รัฐดูแลลดการเอาเปรียบและช่วยเหลือประชาชนในทันทีค่ะ ประเด็นที่สำคัญเกี่ยวกับโครงสร้างราคาน้ำมันที่ไม่เป็นธรรมนะคะก็คือ หนึ่ง ราคาหน้าโรงกลั่นของไทยไม่สะท้อนกับต้นทุนการผลิตที่เป็นจริงเพราะการกำหนดค่าการกลั่นของไทยใช้สูตรการคำนวณที่คิดจากราคาหน้าโรงกลั่นของสิงคโปร์ โดยรวมค่าขนส่งจากสิงคโปร์มายังประเทศไทยเป็นต้นทุนและค่าใช้จ่ายสมมุติซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นจริงทำให้ผู้บริโภคต้องแบกรับค่าใช้จ่ายเกินจริงอันเกิดจากสูตรการคำนวณดังกล่าวมาโดยตลอด ดังจะเห็นได้จากตัวเลขความผันผวนของราคาหน้าโรงกลั่นในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีตัวเลขเพิ่มขึ้นถึง แปดถึงสิบ เท่าจากปี หกสาม ที่อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ สตางค์ต่อลิตรนะคะ ปี หกสี่ อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า สตางค์ต่อลิตร มาเป็น หกสิบห้า นะคะ มาถึงปี หกสิบห้า เนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ที่ ห้าบาทแปดสิบหก สตางค์ต่อลิตร ส่วนค่าการตลาดน้ำมันเนี่ยหากดูตัวเลขก็จะเห็นว่าเจ้าของปั๊มรายย่อยได้ประโยชน์เพียงส่วนน้อยเท่านั้น ประโยชน์ส่วนใหญ่ไปตกอยู่กับบริษัทโรงกลั่นน้ำมันและบริษัทน้ำมันรายใหญ่ พรรคไทยสร้างไทยจึงขอให้รัฐบาลพิจารณาทบทวนการกำหนดราคาหน้าโรงกลั่นของไทยสมัยค่ะ เพื่อให้สอดคล้องกับต้นทุนการผลิตที่แท้จริง อย่าเอาสูตรทางคณิตศาสตร์ที่บิดเบี้ยวนี้มาเปิด มาเปิดโอกาสนะคะให้กับผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่ตักตวงผลประโยชน์กัน ในขณะที่ประชาชนต้องรับภาระค่าใช้จ่ายของสินค้าอุปโภคบริโภคที่สูงขึ้น แม้ว่าที่ผ่านมารัฐบาลจะเดินหน้าเจรจาและขอความร่วมมือโรงกลั่นกับโรงแยกก๊าซเพื่อเก็บกำไรเข้ากองทุนน้ำมัน แต่ทำเพียงแค่นี้ไม่เพียงพอ เพราะยังไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ นอกจากนี้เนี่ยหากการแก้ไขปรับสูตรการคำนวณไม่สามารถกระทำโดยเร็วได้ รัฐก็ต้องมีมาตรการชั่วคราวมาเยียวยาสถานการณ์ในเรื่องนี้ เช่น พิจารณาออกแนวทางการเก็บภาษีลาภลอยจากรายได้และกำไรของบริษัทที่ทำธุรกิจโรงกลั่นน้ำมันเป็นต้นค่ะ
สองนะคะกรณีน้ำมันสูตรผสมสำเร็จรูปในแก๊สโซฮอล อี ยี่สิบ แล้วก็ไบโอดีเซลที่มีการผสมเอทานอลแล้วก็น้ำมันปาล์มซึ่งเอทานอลและน้ำมันปาล์มในประเทศไทยต่างก็มีราคาสูงกว่าราคาอ้างอิงของประเทศผู้ผลิตรายใหญ่เป็นอย่างมากทำให้ราคาน้ำมันดังกล่าวนั้นมีราคาสูงเมื่อเปรียบเทียบกับราคาน้ำมันที่ไม่ผสมเนี่ยนะคะปัญหาเรื่องนี้เป็นปัญหาที่เป็นปัญหาซ้อนปัญหาอยู่เป็นงูกินหางสร้างภาระให้กับกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงมหาศาลดังนั้นรัฐบาลต้องทบทวนนโยบายในเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนโดยแยกประเด็นข้อกังวลที่ว่าหากไม่มีการผสมเอทานอลและน้ำมันปาล์มแล้วจะไปกระทบกับเกษตรกรและผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องออกจากโครงสร้างน้ำมันโดยรัฐนั้นสามารถกำหนดกลไกการช่วยเหลือและดูแลกลุ่มเกษตรกรและผู้ประกอบการเหล่านี้ได้อยู่แล้วเนี่ยนะคะเช่นโดยวิธีการประกันราคาพืชผลเป็นต้นสามคือกรณีเกี่ยวกับความไม่เหมาะสมในการจัดสรรก๊าซหุงต้มจากแหล่งผลิตภายในประเทศเรามีแหล่งผลิต แอล พี จี ภายในประเทศอาทิแหล่งบงกฎแหล่งเอราวัณแล้วก็แหล่งลานกระบือแต่กลับไม่สามารถบริหารจัดการให้ประชาชนได้บริโภคก๊าซในราคาที่เป็นธรรมได้ทั้งที่ประเทศไทยมีศักยภาพในการผลิตก๊าซในประเทศได้ถึง สามจุดสาม ล้านตันต่อปีแต่แทนที่จะจัดสรรก๊าซที่ผลิตภายในประเทศนี้ให้ภาคประชาชนเป็นหลักก่อนกลับไปขายให้กับเหล่าผู้ประกอบกิจธุรกิจนะคะโรงงานปิโตรเคมีซึ่งปริมาณการใช้ก๊าซส่วนนี้มีทั้งหมดประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านตันต่อปี ทำให้ไม่เพียงพอต่อการบริโภคของภาคประชาชน ทั้งที่มีการใช้เพียง สอง ล้านตันต่อปี ซึ่งถ้าหากจัดสรรก๊าซ แอล พี จี ที่ผลิตภายในประเทศให้ภาคประชาชนก่อนเนี่ยนะคะ ก็จะลดภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชนเป็นอย่างมากค่ะ
ภายใต้โครงสร้างการจัดสรรก๊าซที่บิดเบี้ยวแบบนี้นะคะ ประชาชนจึงอยู่ในภาวะจำยอมต้องใช้ก๊าซที่โดนสูตรการคำนวณแบบราคาสมมุติ ว่ามีการนำเข้าและมีการขนส่งจากเมืองรัสทันนูลาประเทศซาอุดิอาระเบียมายังประเทศไทย พูดง่ายๆก็คือเอาของถูกไปให้เหล่าผู้ประกอบธุรกิจโรงงานปิโตรเคมี ส่วนของแพงเนี่ยมาให้ภาคประชาชนรับกรรมไปดังนั้นรัฐบาลต้องแก้ไขการบริหารจัดการ แอล พี จี ที่ผลิตในประเทศสมัยค่ะ โดยให้ความสำคัญกับภาคประชาชน ซึ่งเป็นการบริโภคในครัวเรือนรายเล็กๆ ก่อนเป็นอันดับแรก ส่วนโรงงานปิโตรเคมีนั้นหาก แอล พี จี ที่ผลิตในไทยไม่เพียงพอ ก็ควรให้ไปซื้อจากบริษัทโรงกลั่นน้ำมันแทน ซึ่งสามารถต่อรองกันในราคานะคะ ตรงนี้ต่อรองกันได้ด้วยอำนาจและความสัมพันธ์ทางธุรกิจได้อยู่แล้ว พรรคไทยสร้างไทยเห็นว่าหากรัฐยังคงใช้โครงสร้างราคาน้ำมันอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน นอกจากจะเป็นการผลักภาระให้ประชาชน ต้องแบกรับต้นทุนและค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกิดจากสูตรการคำนวณ ที่ล้วนแต่สมมุติขึ้นมาทั้งสิ้น จะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้บริษัทน้ำมันขนาดใหญ่ได้กำไรเกินควร และยังทำให้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ต้องรับภาระเกินความจำเป็น ทำให้รัฐต้องให้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง กู้เงินเพื่อพยุงราคาน้ำมันเป็นการสร้างภาระให้แก่ลูกหลานในอนาคต รัฐต้องรีบแก้ไขโครงสร้างราคาน้ำมันที่กล่าวมาข้างต้นอย่างเร่งด่วนค่ะ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนตัวเล็กๆนะคะ ที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ซึ่งได้รับผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจอย่างหนักหน่วงอยู่ในขณะนี้ค่ะ